สวัสดีค่ะนะคะมาพบกับครูยุ้ยนะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณของชั้นป.3 นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกขอโทษค่ะ เราจะมาทำแบบทดสอบกันนะคะก็จะเป็นแบบทดสอบนะคะในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่2และ3นั่นเองนะคะ คำชี้แจงนะคะก็คือวันนี้เนี่ยเราจะไม่มีใบงานนะคะแต่จะเป็นการทดสอบเก็บคะแนนนะคะ ซึ่งครูยุ้ยจะให้ลิงก์ไปกับนักเรียนนะคะก็คือลิงก์นี้เลย นะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะ ทำภายในวันนี้นะคะ ขอความกรุณาผู้ปกครองนะคะให้นักเรียนตอบด้วยตนเองนะคะผู้ปกครองสามารถช่วยอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังได้นะคะ การทำนะคะก็คือสามารถทำได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะถ้าหากใครที่ส่งมามากกว่า1ครั้งนะคะครูยุ้ยจะยึดคะแนนครั้งแรกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ทำแบบขอโทษค่ะถ้าใครที่ทำแบบทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้พิมพ์คำว่าทำแล้วลงในคอมเมนต์ใต้โน้ตได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดไปให้ดูนะคะว่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร แบบฝึกขอโทษค่ะแบบทดสอบของเรานะคะ สักครู่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็คือนะคะ ให้พิมพ์ชื่อนะคะตรงนี้ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เหมือนครูยุ้ยใช่ไหมคะสมมติครูยุ้ยเป็นเด็กหญิงเนาะ เด็กหญิงอัจฉริยาทองมานะคะ พิมพ์ชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้ใส่ระดับชั้นนะคะว่าตัวเองเนี่ยอยู่ห้องไหนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้กดปุ่มถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะก็เริ่มอ่านนะคะแบบทดสอบ ตอบทุกข้อนะคะถ้าตอบไม่ครบจะส่งคำตอบไม่ได้นะคะ อันนี้ครูยุ้ยนะคะ ตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ กดส่งนะคะกดส่ง แค่นี้นะคะแล้วก็ไปพิมพ์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะว่าทำแล้วทำแล้วนะคะ โอเคก่อนจะจากกันไปนะคะครูยุ้ยก็ฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะวันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ